โอเค โอเค โลโลสโลโจโจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม RoadCraft กันต่อนะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น อ่า รู้สึกว่าจาก port ไปเวิร์กช็อปมีอะไรบางอย่างกั้นอยู่นะครับ เออขนส่งเลยขนส่งไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปสนใจแล้วกัน สนใจตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเนี่ยเราจะสร้างสะพานตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะเอารถเนี่ยเดินทางไปฝั่งนู้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไอ้เจ้าคันนี้นะขึ้นรถลากไปนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าคันนี้มันจะไปส่งของ แต่ว่ามันไม่มี diff lock ไม่มีขับแบบ all wheel drive นะครับ มันก็เลยขึ้นเขาไม่ได้นะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะใช้รถลากลากไปนะครับ นั่นก็คือเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา respawn ใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ respawn ไปเกิดนู่นเลยนู่นไกลๆจุดเกิดแรกเราเลยนะครับ โอเคสตาร์ทเครื่อง อ่าเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าคันนี้ไปนะครับ ช่วงช่างอั๋นทำมาหากิน วันนี้ผมมีสินค้าดีๆมานำเสนอครับ นี่เลย ปั๊มลมอัตโนมัติขนาดเล็กพกพาสะดวก เติมได้ทุกที่ มีติดรถไว้อุ่นใจเสมอ มาพร้อมหน้าจอดิจิตอลแบตเตอรี่ขนาด สองพัน มิลลิแอมป์เวลาในการชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมง พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C สามารถเติมลมรถยนต์จักรยานยนต์ จักรยาน หรือแม้แต่ลูกฟุตบอลก็สามารถเติมลมได้ มีไฟฉายในตัว น้ำหนักประมาณครึ่งกิโล สามารถเติมลมยางได้ถึง แปด เส้น แต่ถ้าเกิดว่าแบนแต่แต่เนี่ยได้ประมาณ สอง เส้นนะครับ วิธีใช้ก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เสียบสายเข้ากับจุ๊บลม จากนั้นก็มาเลือกเอาว่าเราจะเติมที่แรงดันเท่าไหร่ ในตัวอย่างผมจะเลือกเป็น สามสิบหก พี เอส ไอ นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มตรงกลางครับ เพื่อเริ่มทำงานนั่นเอง จากนั้นก็รอให้เครื่องทำงานครับ เมื่อแรงดันถึงที่เราต้องการแล้วเครื่องก็จะดับไปเอง ใครที่จะเดินทางไกล มีติดรถไว้ก็ดีนะครับ อุ่นใจดี สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปนะครับ ไปเลือกซื้อกันได้เลย โอเค เดี๋ยวผมจอดไว้นี่นะครับผม จอดไว้ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เอาแรมลงมา แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอารถอีกคันนึงมานะครับ ก็คือคันนี้ อ่าถอยหลังลงไปเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงให้เราเอารถคันนี้มานะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยไม่มีระบบอะไรเลยครับ มีแค่เกียร์โลอย่างเดียว ไม่มี diff lock ไม่มี all wheel drive นะ แต่ขนส่งของหนักมาก แล้วให้ไปส่งแบบทางโหดๆด้วยนะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องให้เอาคันนี้มา เขาอยากให้เราลากรถเล่นหรือเปล่า เออ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เออ แต่จะมีปัญหาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ โอเคมา เอาล่ะขึ้นไปเลย เนี่ยขนาดขึ้นตรงนี้ยังไม่ไหวอ่ะ <laughs> อ่ะเกโลเกโล อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยลงก่อนถอยลงก่อน มีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้ว อ่านี่ไง เห็นไหมแค่นี้ก็มีปัญหาแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์ เนี่ยแค่ขึ้นแค่นี้ แค่ขึ้นแค่นี้ก็ไม่ไหวอ่ะเออ แล้วจะไปทำอะไรกินวะ มีอยู่อย่างเดียวที่ผมคิดนั่นก็คือเราต้องพุ่งมาแบบเร็วๆอะ ต้องมาแบบเร็วๆเลยแหละ ถอยไกลๆหน่อย อ่ะ จากนั้นก็พุ่งไปเลยครับ ไปพุ่งไป ปุ๊บโอเคฮึบ อ่าขึ้นไปเรียบร้อยดึงเบรกมือ จากนั้นก็เอาคันนี้มาสแตรปนะครับผม ล็อกล้อให้เรียบร้อยแล้วก็เอาแรมขึ้นนะฮะคราวนี้ทางเนี่ยเขาเขาให้เราไปตรงนู้นเนาะผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปตรงไหนเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ลองดูไปครับ ลองดูทางซ้ายก่อนแล้วกัน นะ ขวาอันตรายซ้าย ซ้ายก็ดี ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายอันตรายขวาดีก็มีนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอเนาะ อ่าตรงนี้ขึ้นเขาผมใส่เกียร์โลเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อลากของหนักนะฮะ นั่นก็คือเจ้ารถแดงบ้านี่แหละ เอาล่ะขึ้นไปข้างบนทุกคน เป็นไงไหวไหม น่าจะพอไหวอยู่นะ หรือลองลองไม่ไม่ใส่โลดิอุ้ยพอพอไม่ใส่โลปุ๊บล้อฟรีทิ้งเลยฮะ ต้องใส่โลอ่ะ หาที่เกาะหาที่เกาะ โอ้โหลากไม่ขึ้นนะครับ นี่นี่ขนาดใส่ใส่โลนะ คือเราต้องใส่โลตลอดทางแล้วก็ให้รถมันไหลตลอดอ่ะ คือพอไม่ใส่โลก็คือลื่นนะครับลื่นเกินไป อ่าไปไปไปผมหาลายไปเรื่อยๆก่อน มันต้องเกาะดินน่ะถ้าเป็นหินมันไม่เกาะนะครับ มันไม่มีแรงดึงนะครับผม โอ้โห วันนี้จะถึงไหมถามก่อน <laughs> ไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าถึงแหละ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าต้องออกขวาออกซ้าย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันเหนื่อยเกินไปไหมถามก่อน ถ้ามันเหนื่อยเกินไปจะได้เปลี่ยนรถ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ทุกคน คือมันมีรถลากที่แบบว่าดีกว่านี้ไหม ถ้าเราเอาคันนี้ไปแทนได้ไหม ถ้าคันนี้ไปแทนผมว่าก็น่าจะได้อยู่นะ ต้องลองดูต้องลองดู เพราะว่าไอ้คันเมื่อกี้คือแบบมันลากไม่ขึ้นเลยครับ แล้วไอ้พ่วงลากมันค่อนข้างต่ำนะครับ พอมันพอมันต่ำปุ๊บเนี่ยมันมันโดนหินโดนอะไรแบบเกี่ยวแล้วมันก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนคันแล้วกันเนาะ ดูแล้วคันใหญ่ไม่ work นะครับ ขึ้นเขาก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีแรงนะครับผม ผมว่าเอาคันนี้ไปดีกว่า คิดว่าน่าจะใส่ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะพอดีหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไปได้นะทุกคน ตอนแรกเรามาเราเข้าใจว่าไอ้รถคันยาวเนี่ยมันต้องมันต้องลากดีแน่เลย สรุปมันน่าจะได้แค่ทางเรียบๆอะครับ นะ คือมันยาวก็จริงนะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะได้แค่ทางเรียบอย่างเดียว โอเค ตั้งหลักครับ แล้วก็พุ่งไปเลย จังหวะนี้พุ่งไปปึ๊บ โอเค ได้ไหมโหใหญ่ไปว่ารถมันยาวเกินเลยทุกคน เนี่ยล้อฟรีล้อฟรีล้อเดียว โอ้พอเทียบขนาดไซส์แล้วมันไปไม่ได้ครับ มันยาวเกินนะทุกคนนี่เห็นไหมโอ้โหมันยาวเกินไปเฮ้ยคิดไม่ออกเลยว่าจะต้องทำยังไง <laughs> รู้สึกเหนื่อยแล้วรู้สึกเหนื่อยใจแล้วว่าเราจะไปตรงนู้นยังไง ผมว่าเอารถไปเปิดแมปก่อนแล้วกัน เอาไปเปิดแมปหน้า น่าจะได้เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ เอาล่ะ ถ้าเรายังไปไม่ได้งั้นผมขอไปสำรวจแมปก่อนแล้วกันนะว่าทางมันเป็นอย่างไรนะครับ นะ เราจะเอารถคันเล็กไปนะครับผม มันน่าจะพลิ้วหน่อยนะครับ น่าจะเปิดแมปได้เร็วหน่อยนะฮะ โอเค ขึ้นไปเลย อ่ะ ขอขึ้นไปดูซิว่าข้างบนเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เปิดแมปหน่อย เปิดแมปหน่อย โอ้ ตรงนี้มีทางให้ไปหลายเส้นทางอยู่เหมือนกัน อ่า ขวาร้ายซ้ายดี ผมขอไปทางขวาหน่อยแล้วกันนะ ขอไปดูทางขวาหน่อยซิว่าทางมันดีไหม โอ้ ทางขวา ทางขวาทางโคตรโหด แต่ว่าทางซ้ายเหมือนจะไปไหนต่อได้อยู่นะ เออ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วทางมันเป็นไง โอ้ ทางมันยังไปต่อได้อีก อ่า ไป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 ดูกันไปดูกัน เผื่อไปถึงแล้วมันจะเปิดแมปนะ โอ้โห ตรงนี้ไปตรงนู้นได้อีก ทางมันเชื่อมกันเลยนี่หว่า เอ๊ะ ผมขอไปทางดีๆหน่อยดิ โอเค ขอไปดูหน่อยว่าเขาให้เรามาส่งอะไรตรงไหน โอ้ มาฝั่งนี้เลยนะครับ ดูทรงเหมือนจะมีสถานที่ใหม่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน อ๋อเราต้องมาส่งของที่นี่นะครับ ที่นี่คืออะไรเหรอ อ่า Lakeside Base นะครับ เป็น Lakeside Base เป็น garage ด้วยนะครับผม เราสามารถเอารถมา spawn ฝั่งนี้ได้เลยนะฮะ อืม ใช้ได้ใช้ได้ ตรงนี้มันมาไม่ได้เพราะว่ามันมีก้อนหินเนาะ เราก็เลยจะต้องขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาบนนี้เลยมานี่ แล้วก็ไปออกตรงนู้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ไกลนะ แต่ว่าทางมันค่อนข้างยากนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีหินเพียบเลย แล้วก็มีทาง ไม่ใช่มีทางดิ เดี๋ยวเราเคลียร์หิน ถ้าถ้าเราเคลียร์หิน มัน มัน มันจะ work ไหมวะ ถ้า ถ้าเคลียร์หินแล้วมัน work เราก็สามารถเอารถคันนั้นมาแบบชิลๆได้เลยนะครับ เป็นถนนใหญ่นะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้จะเอารถขึ้นเขามายังไงนะครับ สงสัยผมต้องทำถนนตรงที่หินถล่มอ่ะ อืม น่าจะต้องทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่า มันไม่มีทางอื่นละ รถคันใหญ่ก็ลากมาไม่ได้ รถคันเล็กก็เล็กเกินไป โอ้บรรยากาศรู้สึกว่าจะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผม แดดส่องแบบว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอะไรแบบนี้นะฮะ บรรยากาศในเกมคือดีมากเลยอะ เกมสมัยนี้แบบ ทำให้ดูแบบ รู้สึกเล่นไปแล้วก็อินไปเนาะ แบบบรรยากาศในเกมมันแบบดีมากเลยอะ ผมไม่ชอบอยู่แค่หน้าเดียวคือตอนฝนตก <laughs> ตอนฝนตกนี่เป็นอะไรที่แบบไม่ชอบเลยฮะ มันมืด มันมืดมองอะไรยากนะครับผม เดี๋ยวเราพอถึงตรงนี้ปุ๊บเราเอา เราเอารถไป respawn เกิดตรงนู้นเลยดีกว่า อ่า พอถึงตรงนี้ปุ๊บ ผมกด unstab นะครับ พอกด unstab ปุ๊บแล้วก็รี recover ไปนู่นเลย จะได้ไม่ต้องเอารถลง เออ แบบนี้ง่ายดีนะครับ แล้วก็กลับ กลับไปที่รถคันเมื่อกี้ก่อน รถ รถ รถเกรด รถเกรด อ่า โอเค ไป เดี๋ยวผมจะไปทำการเกรดเกลี่ย ก้อนหินให้มันออกไปจากตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้ ก้อนหินตรงนี้มันใหญ่ว่ะ แต่เราจะเกลี่ยหินออกไปให้หมดนะครับผม จะได้ไหมเนี่ย โอเค ดันไป ดันไป ดันได้ไหม อืม ผมว่าดันได้อยู่นะ แต่หินมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ดันไป ดันออก โอ้โห ดันแล้วดันไม่ออก เอาไงดีวะเนี่ย ไม่งั้นเราเท เททรายถมไปเลยได้ไหม ดูจากทรงแล้วเททรายถมไปเลยน่าจะ น่าจะเฟี้ยวฟ้าวกว่านะ เพราะว่าดันไม่ออกเลยอะ ดันไม่ขยับเลยอะ เออเนี่ยดันไปฮึบ ดันไปตรงนู้น เกะกะ ดันออกไป นี่ขนาดใส่โลแล้วนะ โอเค นี่เนี่ยไอ้พวกก้อนเนี้ยแหละ ที่มันจะมีปัญหากับทางเรา โอ้โหแล้วมัน มันทำไมอันนี้จังเลยวะ มันทำไมดันยากจังเลยวะ เอาดันไปฮึบ ดันไปครับ ดันออกจากถนนเออดันมันออกไป ยังไงก็ต้องทำทางตรงนี้นะ เพราะว่านึกไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อ โอเคครับ นี่แหละทางจะทำตรงนี้แหละ แต่ก้อนหินเนี่ยเป็นอุปสรรคมากเลย ผมว่ายังไงก็ไม่ต้องขยับหรอกก้อนหินเนี่ยเททับไปเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเอารถดัมมานะครับผมรถดัมในที่นี้เราจะเป็นดัมใหญ่เลยนะครับชื่อว่าบา ไบคานอ่าไบคานเนี่ยเป็นรถดัมที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับผมใหญ่แบบสุดๆไปเลยนะครับดัมทีนี่แบบว่าเท่ากับรถเล็กประมาณ สามถึงสี่ คันได้เลยนะฮะ ใบคานจะได้เฉิดฉายในวันนี้แล้วนี่ครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าใบคานจะเฉิดฉายได้ไหมเพราะว่า จุดนี้ มันรับทรายไม่ได้ อ๋อรับได้คือตรงนี้เนี่ยครับผมโอ้ค่อนข้างดีนะ ถ้าไปรับทรายตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเค นะครับหรือไม่ก็ผมรับทรายตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า ใบคานเนี่ย จุทรายได้เยอะมากนะครับนี่ ดู ความจุซะก่อน เราจะขนทรายจากตรงนี้ไปเลยนะครับ เป็นไง เต็มรถ ไป let's go <laughs> กลัวตรงนู้นจะไม่มีทรายให้ให้ขนไงขนไปแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะแต่ใบคานจะมีปัญหาทีหลังไหม เพราะว่าใบคานมันล้อใหญ่จริงนะแต่แบบ เหมือนแรงมันไม่ค่อยมีอะทุกคน มันล้อใหญ่ซะเปล่าแต่มันไม่ค่อยเกาะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีความลุยสักได้สักได้สักเท่าไหร่นะตอนที่ผมไปขับเอาเอาคันนี้ไปใช้เนี่ยมันรู้สึกว่า มัน มันใหญ่เทอะทะอย่างเดียวอะ เออแต่ว่ามันมันไม่ค่อยออฟโรดเท่ากับไอ้ เวลอนนะครับผม เวลอนเนี่ยยังดูออฟโรดกว่านะถึงล้อจะเล็กกว่านะครับ อ่ะไหนขอมุมมองคนที่หนึ่งบ้างสิ นี่ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาลุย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 ผมไม่แน่ใจว่าทรายที่ผมเอามาด้วยนี่ประมาณกี่ตันนะ น่าจะมีหลายตันอยู่น่าจะห้าสิบหกสิบตันหรือร้อยตันก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ว่ามันมันมันเต็มรถเลยอะ เฟี้ยวฟ้าวแน่นอนทุกคน อ่าไปไป let's go ผมลง mod ไปแล้วนะทุกคนเป็น mod แบบไร้ฝนนะครับ สำหรับใครที่รำคาญนะ เออไปลองโหลดดูได้นะครับ พิมพ์ไปว่า no rain นะครับ แล้วก็ มันจะมี Nexus mod อยู่นะครับ เป็นการเอาฝนออกไปจากระบบ <laughs> เพราะว่าเกมนี้ฝนตกแบบบ่อยมากนะครับ จนเขาไม่เรียกว่า RoadCraft แล้วจะเป็น RainCraft ไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> อ่ะไปไปยิงยาวไป เราวิ่งด้วยด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ย ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือความเร็วสูงสุดนะครับ อ๋อ ไปยาวไปยาวไปพี่น้อง ผมสังเกตนะว่ารถมันเหมือนจะมีแอร์ด้วยแหละ แต่ปุ่มปรับแอร์ไม่รู้อยู่ตรงไหน มีถังดับเพลิงด้วย โอ้เป็นฟ้าว ไปยิงยาวกันไปครับ ใครที่แบบว่าชอบขับรถบรรทุกอยู่แล้วนี่มาเล่นเกมนี้ผมว่าน่าจะสนุกเลยแหละ โอเค ผมไม่แน่ใจนะว่า ทางข้างหน้าเนี่ยมันจะสามารถกลับรถได้ไหมนะ เพราะว่ามันเป็นเนินสูงอยู่ เนินชันอยู่ ผมขอกลับรถตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เออเนี่ยแล้วก็ถอยไป โอเค โอ้โห จะบอกว่าทรายเยอะมาก โอเค เทรอบเดียวน่าจะพอเลยแหละ นะคิดว่า <laughs> เยอะจริง เยอะจริง โอเค ไปไปยิงยาวไปครับ มันนึกไม่ออกแล้วนะว่าจะทำ quest ผ่านแบบไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าทำถนนน่าจะ work สุด เพราะว่ารถคันใหญ่นั้นมันก็ไป ไปไม่ได้นะ เอาล่ะ เราจะถอยได้ไปถึงขนาดไหนเนาะ อ้าว ใส่โลด้วยอ่ะ ปึ๊บ ใส่โลออบิไรท์ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ติดแล้ว ไม่ได้แล้ว โอเค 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 แล้วก็ถอยไปอีก ปึ๊บ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเทตรงนี้ ถอยไปอีกหน่อย ถอยไปอีกหน่อย อ่าเท โอเคครับ โอเคเทตรงนี้ อ่ะเทไปเลย อ่าโอเค อ่ะไหนลองเกลี่ยดินดูก่อนดิ ผมจะลองดูนะว่ามันจะสวยงามไหมนะครับ โอเครถเกรดมา ไปลุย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  อ่ะไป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  ไหนลองเกรดดูซิว่ามันจะเรียบเนียนดีไหมนะครับ โอเค เอาก้อนหินนี้ออกไปด้วย เกะกะขวางทาง ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วเราก็เอาก้อนหินนี้ออกไป เออเอาก้อนหินออกไปครับ โอเค มา ดันก้อนหินออกไป โอเค อ่ะเป็นไง สภาพผมว่า น่าจะผ่านได้อยู่นะ น่าจะมาได้นะเอาจริง ทางก็ ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวขอรถหลบก่อนนะครับ โอเค ไม่ต้องถึงกับโลเอสฟันหรอกนะครับผม ผมว่าน่าจะไปได้อยู่ อ้าวพี่ ได้เวลาเฉิดฉายแล้วพี่ ดูสิว่าพี่จะเฉิดฉายได้จริงหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าพี่จะไปได้หรือเปล่า แต่ผม แต่ผมมั่นใจว่าทางของผมทำออกมาดี พี่น่าจะผ่านไปได้สบายๆอ่ะไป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  let's go let's go โหถ้าขึ้นเนินตรงนี้แล้วขึ้นไม่ไหวนะจบจบเลยเนี่ย <laughs> อ่าโอเค ไปสวยๆ อ่าโอเคเฮ้ยอย่าคว่ำนะมึง เออไปได้อยู่ เดี๋ยวผมจะออกไม่ใช่ออกตัวดิ เรียกว่าไปแบบเร็วๆเลยนะ เผื่อมันขึ้นเนินแล้วไม่ไหว อ่ะตรงนี้ครับขึ้นได้ไหม ไปได้สบายมากเออแต่ติดรถนิดนึง โอเคได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยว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 เบรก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  เอารถหลบแป๊บ โอเค เอาไป โอเค quest นี่แบบ ต้องใช้ จินตนาการมากนะ กว่าจะจบ กว่าจะเสร็จแต่ละเคส quest เนี่ย โอ้ คือ quest มันไม่ได้แบบว่า ตรงไปตรงมาทุกคน นะ คือ quest แบบ อยากให้ทำอะไรก็ทำอ่ะ เพื่อจะได้ให้มันผ่านไปให้ได้อ่ะ <laughs> เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งผมก็ว่าเกมนี้มันก็โอเคนะ เออ ได้ใช้ ได้ใช้สมองเยอะดี นะว่า เออ เราจะต้องทำยังไงให้ ให้เอาของไปส่งให้ได้อะนะครับ โดยการหาวิธีต่างๆ ที่เหมาะสมและเหมาะเจาะ <laughs> เออ ใช่ว่าเอารถลากไปแล้วจะลากได้ใช่ไหม โอเค ถึงแล้ว ปลดล็อก garage ครับผม แล้วเหมือนจะได้ปลดล็อกรถใหม่ด้วยนะ ไหนขอดูรถใหม่ดิ คันนี้เป็นแบบว่ารถเกรดด้วย แล้วก็เป็น cargo ด้วยนะครับ รองรับน้ำหนักได้เจ๋งมาก รองรับน้ำหนักได้แบบเยอะมากนะครับ ดูล้อมันดิ ล้อมันใหญ่มากนะครับ แล้วคือเกรดทางไปด้วย เป็น cargo ไปด้วย โคตรเจ๋งนะ ราคา สองหมื่นหกพัน นะครับ ไว้เก็บตังค์ เก็บตังค์ เก็บตังค์ซื้อได้เลยนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปใช้ตรงไหนนะครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อุ้ย ตรงนี้มีทรายเพียบเลย โอ้โห ตรงนี้เนี่ยน่าจะได้ทำทางทำถนนผ่านไปแน่เลยเนี่ย นะฮะ ดูจากทรงแล้วนะครับ เออ โอ้โห ทางใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู quest ต่อไปดิ เขาบอกว่า start pumping เนี่ย ก็คือปั๊มน้ำนะครับผม เพื่อดูดน้ำออกนะ ผมคิดว่างั้นนะครับ โอเค เราต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแค่ อ่า delivery object จากไหน จาก workshop เหรอ จาก workshop ไปส่งที่นู่นนะครับผม โห ค่อนข้างไกลเลยนะ ค่อนข้างไกลเลย เดี๋ยวเรากลับไปที่ garage ก่อน เราจะต้องใช้ cargo crane เราเหมือนเดิมแหละนะครับผม ซึ่งเราจะใช้ cargo crane คันใหม่นี่ฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปส่งของกันนะครับผม โอเคไป let's go let's go ของอยู่ตรงไหนเนี่ย ของอยู่ตรง workshop นะครับผม ไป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  let's go let's go ส่งของกันพี่น้อง เราต้องขนปั๊มน้ำนะครับ เพื่อจะได้เอาปั๊มน้ำเนี่ยไปปั๊มน้ำออกที่หน้าเหมืองนะครับ แล้วทำไมไม่ให้ขนปั๊มไปก่อนแต่แรกวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ ถ้าขนปั๊มไปก่อนแต่แรกนะ มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหารถคว่ำนะครับผม <laughs> เออ นี่คือแบบให้ให้มาขนปั๊มทีหลังอะไรเนี่ย ตรรกะอะไรเนี่ย เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ โอเค อ่ะลากมาลากมา โอเคครับดึงเชือกดึงเชือก ดึงเชือกให้ตึง ฟึบฟึบฟึบโอเคลากมา โอเคแล้วก็หมุนมานี่ โอเคแล้วก็หมุนนะครับ เป็นปั๊มน้ำขนาดใหญ่อ่าเดี๋ยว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  ดึงไปก่อนดึงไปก่อน อ่ะปึ๊บอ่าโอเค เป็นการขนส่งที่ธรรมดาครับวันนี้ เฉยๆนะปั๊มน้ำตัวเดียว ชิวชิว <laughs> เรียกได้ว่าชิวชิวนะครับผม อ่าไปไป let's go let's go เอาละเอาปั๊มน้ำมาแล้วนะครับผมให้ไปส่งตรงนู้นนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน เราต้องออกไปทางไหนวะ <laughs> ไม่แน่ใจโอ้แต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้โคลนค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกัน โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง แต่รถเราก็สายลุยครับผม ลุยได้ทุกที่อยู่แล้วไปได้หมดนะครับ ไหนส่งปั๊มตรงไหน มันไม่เห็นบอกเลยวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ออกมานี่ โอเค นู่นนะครับจุดส่งจุดส่งปั๊มอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผม โอเคโอเคไปไป ไปไปเดี๋ยวจะต้องสูบน้ำออกจากตรงนี้นะครับผม โอเคไปฮะ เอาละ ถึงแล้วจ้า ตรงเนี้ยลึกมากเลยนะ ตรงที่มีคอนเทนเนอร์เนี่ยอย่างลึกเลยทุกคน อ่าฮึบ ดึงมาดึงมา โอเค เอาเรียบร้อย เสร็จสับ อ่าไม่เห็นดูดอ่ะ เอามาส่งกันแล้วไม่เห็นดูดเลย confirm เหรออ๋อต้อง confirm งานก่อน โอเค confirm งานแล้วนะครับผมแล้วไม่เห็นดูดอ่ะหรือกำลังดูดวะไม่แน่ใจ <laughs> แต่น้ำน้ำยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยน้ำยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยอ๋อมันกำลังดูดไปเรื่อยๆนี่ไงนี่ไง มันกำลังดูดไปเรื่อยๆทุกคน มันไม่ได้แบบว่าทีเดียวดูดหายไปเลยนะมันกำลังค่อยๆดูดนะครับ เนี่ยตรงนี้ที่บอกว่าลึกมากเลยตรงตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอย่างลึกเลย เอาโอเค น้ำตรงนี้หายไปหมดแล้วทุกคน นี่เราจะได้รู้แล้วว่าตรงไหนลึกไม่ลึกนะครับ <laughs> ฟิวฟ้าสุดๆไปเลยครับทุกคนนะ เจ๋งมากเจ๋งมากวันนี้ เอาเรื่องดีเอาเรื่องดี อ่าตรงนี้ก็จะไม่มีน้ำแล้วมีแต่โคลนแล้วทุกคน เออมันค่อยๆดูดไปนะเออสมจริงดีว่ะทุกคนนะ เกมมันไม่ได้แบบ อันนี้นะมันใส่ใจรายละเอียดดีว่ะ โคตรชอบเลยเกมเนี้ย โอ้ต้องซื้อมาเล่นให้ได้นะทุกคนเกมนี้ เป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันเนาะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม